บ่ให้สวัสดีบ่ได้ถ่ายรูปสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขคนนะครับเนาะ มาพอครับผมคือเก่านะครับ ผมเซลลักนะครับ แล้วก็เซลแพนนะครับผม
เซลแพนคูโบต้าบ้านดุงจ้า
ครับผมแล้วก็เซลตั้ม
เชิญตามคูโบต้าบ้านดุงครับ
ครับผมมื้อนี้เฮาสิพามาอัปเดตนะครับเนาะอัปเดตรถโปรโมชั่นรถเกี่ยวนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว DC 70 G Pro ธรรมดา
แล้วก็แบบตู้แอร์
แล้วก็แบบตู้แอร์นะครับเนาะเอา ไปเริ่มต้นตั้งแต่ คันนี้เลยครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่นจองแล้วเอาคันนี้เลยไปหาเซลแพน
จ้าตัวนี้จะเป็น
นะครับ
DC 70G Pro จ้ะลูกค้าคะตัวนี้ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 339,000 บาทจ้ะแต่ว่าลูกค้ารับรถเพียง 270,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่างวดจะผ่อนอยู่8 ปีจ้ะลูกค้าตัวนี้ก็ผ่อนคือกันกับรถไถเท่าค่ะถ้าเป็นยอดรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 174,000 บาทจ้ะลูกค้าเดี๋ยวเฮามึงรอบๆรถกันเลยค่ะ
ยับไปยับไปยับเข้าไปไกลคน
สำหรับลูกค้าที่ยังบ่ทันได้มีรถเกี่ยวไปใช้งานเฮาก็ติดต่อสอบถามเขามาได้เลยเด้อค่ะทาง คูโบต้าบ้านดุงของเฮาจ้ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นธรรมดาค่ะ ก็คือจะเป็น 70G Pro ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะก็จะเป็นฝั่งขวามือของแพนจะเป็นตู้แอร์ค่ะ ลูกค้าอยากเมืองรุ่นใดเพิ่มเติมลูกค้าก็เม่นเขามาได้เลยเด้อค่ะ เดี๋ยวแพนท่าเมือง ตัวนี้จะเป็น 70G Pro Cabin ค่ะ จะเป็นตู้แอร์ค่ะ
ตู้แอร์ดาวเท่าไหร่ครับ
ตู้แอร์
ตู้แอร์
แอร์ cabin
ลูกค้าเข้ามาแล้ว ตอนนี้3คน เท่าไหร่ ดาวเริ่มต้น เอาคร่าวๆก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาคร่าวๆก่อนก็ได้ เอาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็สมมุติว่าเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเกรดนะครับผมสามารถเช็คเครดิตนะครับผมเช็คเครดิตได้ฟรีนะครับเนาะ สามารถยื่นเอกสารบัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านนะครับผมยื่นเข้ามาเช็ค เกรดเบื้องก่อนนะครับผมกรณีลูกค้าเกรด A A+ นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% นะครับพี่น้อง ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% 10% ก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
แม่นจ้ะ
แสนกว่าบาทนะครับผม ถ้าคันเป็นลูกค้า ธรรมดานะครับผมส่วนลดดอกเบี้ยอาจจะอยู่ 0.5% จังซี้ ได้ส่วนลดดอกเบี้ย 0.5% ก็อาจจะเราอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ยังไม่ได้หักส่วนลดเนาะ คันเป็น ลูกค้าใหม่เลยนะครับผมเนาะตัวนี้ก็จะดาวอยู่ที่ประมาณ300,000กว่าบาทคือกันนะครับผม
แม่นจ้ะแต่ว่าหักส่วนลดแล้วลูกค้าก็ได้รับรถอยู่ประมาณ290,000จ้ะตัวนี้จะแพงกว่าตัวธรรมดาขึ้นมาอยู่20,000กว่าบาทเองค่ะ
ครับผมราคาเงินสด
ถ้าเป็นราคาเงินสดของเฮาเนาะค่ะตู้แอร์1ล้าน1,259,000 บาทจ้ะแต่นี้ยังบ่ทันได้หักส่วนลดเด้อจ้ะลูกค้าค่ะ
ครับผม โปรโมชั่นส่วนลดเท่าไหร่ครับ
โปรโมชั่นส่วนลดตอนนี้ของเฮาอยู่ที่60,000 บาทจ้ะ
60,000 บาทนะครับผมเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเป็นเงินสดของธรรมดาก็1,140,000จ้า
ครับรู้ไหมครับแล้วก็ ตอนนี้โปรโมชั่นเครื่องอัดฟางเป็นยังไงครับเซลแพน
ตอนนี้โปรโมชั่นเครื่องอัดฟางรุ่นใหม่ล่าสุด HB 136ตอนนี้ดาวอยู่ที่100,000 บาทเท่านั้นจ้าลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ไปพร้อมรถตัวนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้จ้า
ครับผมผ่อนได้สูงสุด3 ปี
แม่นจ้ะถ้าเอาเฉพาะอุปกรณ์หรือลูกค้าจะดาวไปพร้อมรถผ่อนกับ8 ปีค่ะ เอาไปพร้อมรถจะดีกว่า
ครับผม ครับผมสามารถซื้อพร้อมรถก็ได้นะครับหรือว่าซื้อแยกก็ได้นะครับผม
แม่นจ้ะ
สำหรับเครื่องอัดฟางนะครับเครื่องอัดฟาง136เป็นรุ่นใหม่นะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นรุ่นใหม่แล้วก็สามารถใช้กับรถแทรกเตอร์รุ่น B24 B27 นะครับ L32
สี่
L40 L50 เนาะ
จ้ะ
โอเคถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีรถแล้วนะครับผม อยากได้เครื่องอัดฟางนะครับไปไว้ถ้าอัดฟางนะครับผมก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามนะครับผม คุยรายละเอียดนะครับหรือว่าอยากได้ผ่อนเป็นแบบรายปีจังซี้ก็ดาวน์จัก180,000จังซี้ก็ได้ครับ คันดาวน์สูงดาวน์ 50% ก็จะผ่อนเป็นรายปีเนาะ
ค่ะ
บ่มีงวดย่อยคือกัน
จ้ะ
นะครับแต่ว่า
ถ้าลูกค้าสนใจมือสองก็มีคือกันเด้อจ้าลูกค้าค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่270,000 ตัวมือสอง
ครับ คันเป็นมือสองก็ ราคาอยู่ประมาณ270,000ครับผม เอารถชีพเลยครับ ไอ้ยังไง ไปเบิ่งรถชีพไปเบิ่งรถชีพตั้งแต่ขั้นแรกไปเลยครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผมสำหรับรถชีพ ซอยดาวเยอะเนาะครับเนาะ ซอยดาวหลายเลยตอนนี้ นะครับลูกค้าท่านใดที่ว่ากำลังมองหารถชีพนะครับ ไป ยองรถชีพ ลูกค้าที่กำลังมองหารถชีพนะครับผมชีพอ้อยนะครับเจ้านายก็เปิดหีบนะครับผม
แม่นจ้ะ
ยังบ่ทันได้ได้นะครับยังบ่ทันได้ได้รถชีพไปแต่ชีพอ้อยนะครับผมสามารถเข้ามาเรียกเข้ามาชมนะครับเขามาเบิ่งเขามาคุยรายละเอียดนะครับเอาเซฟแพนคันนี้ราคาเท่าไหร่
ไล่ขั้นแรกไปเลยเนาะจ้ะ
ดาวเท่าไหร่ครับ
คันนี้เป็นรถปี65จ้าลูกค้าค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 2,875 ชั่วโมงค่ะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 590,000 บาทจ้าลูกค้า ตัวนี้จะดาวน์อยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ ค่ะการผ่อนของเราก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยค่ะผ่อนอยู่6ปีจ้ะ งวดใหญ่อยู่ที่ 123,017 บาทจ้ะ ถ้าเป็นรายเดือนผ่อนคือรถกระบะเฮาอยู่ที่ 10,908 บาทเท่านั้นเองจ้ะสำหรับคันแรกคันนี้จ้า
ครับผมดาว30,000ผ่อน6ปีบ่
แม่นจ้ะผ่อน 6ปีรถปี65จ้ะเลขไมล์2,800
อ่า อ่า รถปี65ครับ อันนี้เป็นรถที่ว่ายังบ่ทันได้ตรวจเช็คสภาพเนาะครับเนาะถ้าสมมุติว่าลูกค้าจับจองแล้วก็จะตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับผม ก็สิเป็นสภาพสวยๆงามๆไปเลยนะครับ เอาเซลตั้ม
ครับผมสำหรับ คันต่อไปที่เซลต่ำสิพามาเบิ่งเนาะครับL50 VT ครับ เป็นตัวขยายฐานล้อ VT เนาะครับติดโครงกันอ้อยโครงคีบอ้อย ติดคีบเนาะครับผม ราคาอยู่ที่570,000 บาทถ้วนครับผม ดาวน์เริ่มต้นที่ 35,000 บาทครับผ่อนสูงสุด 6 ปี ปีละ110,000แล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ครับผม เข้ามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับผม
ผู้ใดสนใจคันที่สองโทรหาเซลตั้ม เบอร์โทรศัพท์
คันนี้โทรหาเซลต่ำได้เลยเด้อ ครับผม
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
0987473417 ครับผม
ครับผมเอามาบัดที่นี่ เอาโทรศัพท์มา
อ๋อ
จะเป็นราคาคือกัน
เอาเซลลักขายบ่
ย้ำมาทางนี้ครับบัดที่นี่เดี๋ยว
<laughs>
ผมจะแนะนำนะครับเนาะขั้นที่สามนะครับ พี่น้องตัวนี้ รถ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ
เพิ่มแสงหน้าจอโทรศัพท์ผม
3 3ตัวนี้เป็นรถปี66พี่น้องรถปี66ไม่ นะครับเพิ่งมารถเพิ่งปีเดียวนะครับผมตัวนี้1,039 ชั่วโมงนะครับผมรถชีพอ้อยนะครับโปรโมชั่นส่วนลดเท่าไหร่ก่อนนี่
ส่วนลด 60,000 บาทครับ
อ๋อส่วนลด60,000 บาทนะครับผม
แม่นครับ
ราคาเงินสดนะครับ เดี๋ยวเข้ามาอีกราคาเงินสดนะครับปกติอยู่ที่695,000นะครับผมส่วนลดพิเศษพิเศษไปเลย60,000 บาทเหลือเพียง635,000 บาทพี่น้องนะครับเป็นรถปี66 1,039 ชั่วโมงนะครับดาวอยู่ที่110,000นะครับรับรถเพียง50,000 บาทนะครับผม ผ่อน6 ปีนะครับ ถ้าเป็นรายปีธรรมดานะครับผมรายปีมีงวดย่อยนะครับรถสวยๆงามๆจังจ้ะนะครับผมรายปีมีงวดย่อยงวดย่อยเดือนละ2,000นะครับ วันใหญ่อยู่ที่128,150
เห็น
บาทพี่น้องหรือว่าอยากผ่อนเป็นราย6 เดือนนะครับหรือรายเดือนนะครับรายเดือนเดือนละ11,294 บาทนะครับผม72 งวดผู้ใดสนใจคันนี้สามารถ สอบถามคอมเมนต์เข้ามาหาเซลล์ลักได้หรือว่าโทรหาเซลล์ลักโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือว่าค้นหาด้วย ID Line 0610738681 นะครับเนาะ
ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่างวดย่อยเดือนละ2,011เดือนต่อปีแม่นบ่ครับ
ไป อ๋อแม่นครับผมงวดย่อยเดือนละ2,011เดือนต่อปีครับผม11เดือนต่อปีนะครับหรือว่าอยากจ่ายแบบรวบงวดก็ได้เนาะน้องแพรเนาะ
แม่นจ้าของเราสามารถจ่ายแบบรวมงวดไปพร้อมกันจ้าทั้งเบิดเลยทั้งงวดใหญ่และกะงวดย่อยจ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามามือขั้นต่อไปเลยจ้า
คันนี้
คันนี้
สีงามเลย
สีงามๆเลยจ้ะลูกค้าตัวนี้เป็นรถปี61คันนี้จะได้ผ่อนแค่5 ปีเด้อจ้ะตัวนี้คันนี้จะได้ผ่อนอยู่ที่5 ปีจ้ะ ราคาเงินสดอยู่ที่615,000 บาทจ้ะทางร้านมีส่วนลดให้6 บาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 90,000 บาทจ้ะแต่ว่าลูกค้ารับรถเพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเองจ้ะตัวนี้สวยๆเลยจ้ะดอกยางหน้ากะยังไม่ดอกยางหลังกะยังดีจ้ะลูกค้าค่ะ ค่างวดของเฮาผ่อน5 ปีเนาะจ้ะรายปีแบบมีงวดย่อยรายปีงวดใหญ่อยู่ที่132,250 บาทจ้ะหรือลูกค้าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้คือกันจ้ะอยู่ที่12,031 บาทจ้ะตัวนี้สวยๆงามๆเลยจ้ะถ้าสนใจคันนี้ก็สอบถามเซลแพนได้จ้ะ061 093จ้ะ093 325 1910จ้า
โอเค061
061นั่นรหัสซื่อๆจ้า
093
325 1910จ้า
ครับผมครับคันต่อไปนะครับผม
093
L50 SP นะครับเป็น SP ตัวรุ่นใหม่นะครับปี64ที่ติดธงที่อ้อยนะครับชั่วโมงการทำงาน 1,200 ชั่วโมงครับผมราคาอยู่ที่615,000 บาทครับผมดาวเริ่มต้นที่ 60,000 ครับผ่อนได้สูงสุด6 ปีครับผมคันนี้ก็คือว่างวดรายปีงวดละ101,700นะครับงวดย่อยก็เดือนละ 2,000 11 เดือนต่อปีคือกันครับผมหรือว่าเขาเลือกผ่อนเป็นรายเดือนคือจังรถยนต์ก็ได้นะครับผมเดือนละ 10,522 บาท
คอมเมนต์อยู่ไส
<coughs> คอมเมนต์ ทางข้าง เห็นบ่
ไส
อ่านบ่ได้เลื่อนขึ้นได้บ่ เทิงๆเทิงๆบ่แม่น
อืม
เพิ่นเม้นมาแล้วมันสิเด้งขึ้นอยู่เทิงๆเดะ
เอาบ่
แม่น
มันหายบ่
เวลาลูกค้าเม้นมา
ไปยับไปคันที่คันนี้ต่อไปเลย เซเว่น
คันนี้เป็นรุ่น DT ค่ะ L5018 DT จ้ะลูกค้าคันนี้เป็นรถปี 63จ้ะเลขไมล์ 2,393 ชั่วโมงค่ะ ราคาเงินสด 650,000 บาทจ้ะทางร้านมีส่วนลดให้อยู่ที่ 60,000 บาท ลูกค้ารับรถเพียง 560,000 บาทจ้า แต่ว่าตัวนี้จะดาวเริ่มต้น ลูกค้ารับรถอยู่ที่ 55,000 บาทจ้ะ ค่างวดรายปี รายปีแบบมีงวดย่อยเนาะจ้ะ งวดย่อยเดือนละ 2,000 จ้ะ งวดใหญ่ 117,000 บาทจ้ะ ถ้าเป็นรายเดือนคือรถกระบะเลยก็อยู่ที่ 15,522 บาทจ้า อันนี้ยังเป็นสภาพเดิมๆที่ทางร้านยังบ่ทันได้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้เด้อจ้ะ ทางร้านก็จะมีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ยางหน้าถ้าล้น ทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่จ้ะ แต่ว่าอยู่ในงบประมาณของทางเฮาและก็หลังคาเฮากับใส่ให้ใหม่คือกันจ้า เดี๋ยวเฮาเบิ่งคันต่อไปเลยจ้า
ครับคันนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมนั่งฝ้านะครับผมตัวนี้เป็นรถ L5008 DT นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดแบบอยากได้แบบตามสภาพนี่ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมเนาะเป็นรถปี 62 นะครับผมไม่ชำรุดนะครับ ตัวนี้ไม่ชำรุดนะครับผม ไม่ชำรุดนะครับ เป็นรถปี 62 นะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ 625,000 บาทนะครับ หักส่วนลด 60,000 ก็จะเหลืออยู่ที่ 565,000 บาทนะครับ ดาว 30,000 คือกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผ่อน 6 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือนต่อปีนะครับผมเนาะงวดย่อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่ก็อยู่ที่ 115,000 นะครับ 317 บาทนะครับผมผู้ใดสนใจ คันนี้ก็สามารถสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็คือเกินๆคร่าวๆเนาะ ราคารถจิในรถชีพนะครับผม ตอนนี้รถชีพก็สิมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ10คันนะครับผมผู้ใดสนใจยังบ่ทันได้ได้รถชีพไปไว้ไถคีบอ้อยนะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมเข้ามาดูนะครับผม เข้ามาเลือกเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ มาทดลองขับกันได้อยู่คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมอ่ะ เอาขยับเข้ามาบุ้งกีครับบัดทีนี้ บุ้งกี
นี่ค่ะ
ว่าสิเข้ามาอ่านคอมเมนต์
เอาบุ้งกี40เอาบุ้งกี40คันนี้ยกตัวอย่าง40แรง
ตัวอย่างคันนี้40ถ้าลูกค้ามักลายยังสี่ก็ได้คือกันนะคะลูกค้าบ่อยากเปลี่ยนลายกะตัวนี้รุ่น limited ค่ะ
ลายพราง
ลายพรางค่ะลูกค้าค่ะ แต่ว่าทางร้านก็เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่อยู่จ้า สำหรับรถคันนี้
40
รถคันนี้
เน้น40 นะ
40 จ้ะ
มันส่วนลด
คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะลูกค้าค่ะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยจ้ะเป็นรถปี 62 ราคาเงินสดอยู่ที่ 70,000 บาทจ้ะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อน 4 ปี รายปีงวดใหญ่อยู่ที่ 71,150 บาท งวดย่อยอยู่ที่ 2,000 บาท 11 เดือนจ้ะ ถ้าเป็นรายเดือนของเฮาเลยผ่อนคือรถกระบะก็อยู่ที่ 7,200 บาทจ้ะลูกค้า ลูกค้าว่าลายนี้งาม ลูกค้าอยากได้เป็นรุ่น limited ก็ได้คือกัน แต่ทางร้านมีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ฟรีจ้ะลูกค้าคะ สำหรับรถ 40 บุ้งกีคันนี้จ้า เดี๋ยวเรามาเมืองขั้นต่อไปเลยจ้า เป็น 40 บุ้งกีเหมือนกันค่ะ
ครับขั้นต่อไปเดี๋ยวเซลต่ำพาเบิ่งเนาะครับผม เดี๋ยวสักครู่เด้อผมเบิ่งราคาก่อนเด้อ